ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะหวัดดีค่ะมาจากไหนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กาฬสินธุ์สุดที่
หืม จากไสเกาะกาฬสินธุ์
รุ่นนี้
โอ
1,000 ซีซี
้ กาฬสินธุ์โอ
ครับ
้
คนมาถึงพัน มาถึงพันบ่
อืม
มาถึงพัน
BMW
อืม
ก็ใหม่อ่ะรุ่นเนี้ย
ราคาได้ไหมเอ่ยนี่
อืม
อ๋อมันคนเกิน500เนาะ
อ๋อ
แสนบาท
900 บ่
<laughs> จ้า
เฉพาะเบาะนี่ก็คงจะเป็นแสนแล้วนะนี่
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ครับ
เอาเลยครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีปัญญาแน่นอนครับนี่
โอ้ยนี่นะคะ
คันนั้นโอ้โหนะครับนินจาหรือเปล่าครับ
นี่นะคะฝีมือเยี่ยมเลยนะคะนี่ค่ะเป้า
900 เนี่ย
ไหนไหนนินจา
โอ้โห
คาวาซากิเนี่ย
อันขึ้นนี่ได้จ้างครับอยู่บ่ขึ้นนี่
ไม่ใช่นินจาไม่ใช่นินจาเนาะ
<laughs> ได้จ้างขึ้นอยู่บ่
รุ่นไหนเนาะคันนี้ครับนี่
แซดครับ
<laughs> โอ
ฮะ
้
แรด
แรด
แรด900
แรด900นะโอ้โห
โอ้เลด 900
ทำไมแรดใส่ผมดังยังครับ
อืม <laughs> กลัวไม่ได้ยิน
นินจา โอ้ยมาเยอะมากเลยนะครับนี่
โอ
จอ้ดจอดจอดจอด้
โอ ยพูนจอดกับบ่อึดพูนนี่พูนอีกกับบ่ โอ้โหโห
รถหรูนะครับทุกท่าน
มาด้วยกันนะครับนี่
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหมาด้วยกันนะครับ
มากี่คันคะ โอ้โห มาด้วยกันกี่คันคะ
9ครับ
19โอ้โห19
นี่มุกดาหารนะ
มุกดาหารกาฬสินธุ์เลย อ่า
ใช่ มาเยี่ยมลุงพล
กาฬสินธุ์นะครับ
โอ้
ลุงพลก็ไม่รู้ไปไหน
ไปเที่ยวไหนมาครับ
ลุงพลก็อยู่ในบ้านจ้า
ไปเที่ยวที่มุกดาหารมานะครับ
ลุงพลพักผ่อนอยู่ในบ้านค่ะ
โอ้นี่
แต่ถ้ามาพรุ่งนี้จะไม่เจอลุงพล
<laughs> ลุงพล
รถคันนี้มากับพระนะที่รู้ยังครับนี่ไงพระครับ
เนื้อใช่สิเนี่ย
เดี๋ยวไปนู่น
มากับพระ
โอ้ไฟนะ
พี่ออไหมผมพาไปซื้อ
ไฟยังไม่ปิดนะนี่
โอ้อย่าครับอย่าครับอย่าครับ
เอาคันละ20 กว่าบาทนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
ของเล่น
นี่อันนี้ก็
สงสัยออกใหม่ๆนี่เนาะ เอี่ยมอ่องเลยเนาะ
900 นะครับ
ออกนานนะครับ
900
บอมันคือเอี่ยมอ่องแท้ล้างตลอดบ่
แดงเนาะตอนนี้
ครับ
สีแดงสวยดัง
อ๋อ เอี่ยมอ่องเลยนะคะรถนี่ยังใหม่ไหมเอี่ยมๆอยู่
ครับ แรด900ไม่ใช่แรด900แรด 900
900
คาวาซากิ
แรด
อืม อืม
เดี๋ยวไปโน่นนะพักพวกนะ
อืมจ้าเดี๋ยวไปรวมกันกับพรรคพวก
ไหน เอารถยนต์เลยนี่
รถยนต์เลย
อ่ะไปรวมกันกับพรรคพวกก่อนเดี๋ยวไปดูเราตามไปนะคะ
โอ้วิ่งไม่ทันคนเลยนะครับนี่
แล้วก็
ไปด้วยครับ
โอ้ นี่ เตรียมตัว เตรียมตัวเป็น อืม อืม
ไปแล้วค่ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม
ขากลับบ่ค่ะนี่
จ้า
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่อยๆขับนะคะ
อ๋อ
เดินทางปลอดภัยขากลับบ่ค่ะ
โอ้ กลับจ้ากลับ อืม
เก่งมากเลย
เก่งเนาะ
เก่งมากเลยเป็นผู้หญิง
อืม เนาะผู้หญิง
เป็นกัปตันกัปตันขึ้น
ผู้หญิงเก่งจังเลยนะคะ โอ้โห
เลย
ไม่นึกว่าผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ ตามไปอีกเราตามไปดูอีก ตามไปดูรถบู๊ค่ะรถบู๊
ดูด้านนี้นะครับทุกท่าน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาแล้วครบแล้ว ไม่ใช่บัวขาว
โอ้โหด้านโน้นนะครับ
เมฆบัญชานะครับ
โอ้
มาอีกแล้วนะคะ
รอเพื่อนๆนะคะ
มาอีกแล้วนะคะ 19 คันนะคะ
รอเพื่อนๆนะคะ อ๋อนี่ค่ะ
เพื่อน
รอเพื่อนๆนะคะ
อ๋อรอเพื่อนนะคะ
19 คันมารวมกัน19 คันนะคะ นี่ รอเพื่อนๆนะคะครบแล้ว19 คันนะคะ จ้ามา19 คัน ครบ19 คันแล้ว
ครบนะครับครบนะครับครบนะครับ
อ๋อ
นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ
นึกยังไง
คาราวานบิ๊กไบค์นะคะ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์คันเป็นแสนนะคะ
โอ้
อ๋อ
คุณซีเรียสมีรถคันละแสนสองแสนนี่นะ
จ้าจ้า สวัสดีค่ะกดไลค์ให้นะคะ
โอ้เป็นตะม่วนเถอะเนาะ
ไปแข่งกระเป๋ามาครับ
คุณภูนทรัพย์สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นตะ
โอ้
อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้
โอ้เป็นทนายโอ้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ อืม อืม
ค่ะร้านกาแฟก็ไม่มีใครอยู่นะคะ
ผมชอบส่วนตัวเนาะ
เออแม่นอยู่
รวมกันที่กี่มาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
โอ้
ไม่แพงเลยครับอันนั้น650,000นะครับบีม
นี่นะ โอ้โห <laughs> โอ้ไม่แพง650,000โอ้โห
ที่ท่องเที่ยวสายกินนะคะ
อือหือนู่นนะคะทั้งหมด19 คันนะคะ ทั้งหมด19 คันโอ้โห มีแจกไหมโอเค ขออนุญาตถ่ายนะคะ จ้า นี่นะคะ โอ้
ชมรมบัวขาวบิ๊กไบค์
โอ้โห
บัวขาวบิ๊กไบค์ เป็นชมรมบัวขาวบิ๊กไบค์
โอ้
นะครับ
เหมือนกันเนาะรถคันนี้กับคันนี้เหมือนกันเนาะ
แวะผ่านบ้านลุง ก็เลยแวะมาเยี่ยมลุงว่านะว่าไปก็ได้
อืม อ่าไม่ใช่ไหน อ๋อ นี่ว่าทนาย อ่ะเราไปดูทนาย โอ้โห คนนี้คือทนาย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เอาเลยเอาเลยเอา
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นทนายด้วยไหม
โอ้โห โอ้โห นี่นะคะ รถบู้
ทริปเที่ยวเหรอคะท่านทนาย
<laughs> โอ้โห
คาวาเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
ทริปเที่ยววันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะคะ
จ้า อ๋อ
เท่มากเลย
นี่ค่ะ
ปะปะปะ
โอ้ยโอ้ย
กำลังเตรียมตัวกำลังจะไปกันนะครับ
หัวหน้าทีมใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้ นี่นะคะส่องเดี๋ยวดูละเอียดก่อนหัวหน้าทีม โอ้โห รถหัวหน้าทีมนะคะ โอ้โห นะคะ
รู้สึกว่าจะเป็นทนายด้วยหรือเปล่า
ใช่ <laughs>
ใครบอก
ไม่รู้ <laughs> บอกขึ้นเอาเอง
มีคนว่ามา
<laughs> อ่า มี
ใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ มีเพื่อนเพื่อนค่ะ มีเพื่อนของทนายนั่นเลยค่ะ โอ
หน้าค้ล้ายทนายสมเกียรติด้วย
<laughs>
หน้าคล้ายๆอยู่
เนาะ ค่ะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่
ประมาณ
ป600,000กว่าบาท อือหือ กว่าเท่ารถยนต์เลยเนาะ
รถยนต์
อือหือ
พอๆกันกับรถยนต์คันใหม่เลย
อืม
แพง
เอ้าเลขทะเบียนสวยด้วยย่าหนิง
โอ้โห ฮะ
เลขทะเบียนสวยด้วย
7987
อ้าว ทะเบียนสวยด้วยนะคะ
คาวาซากิ
อืม
GTC ครับเครื่องคันนี้
โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นเนาะ ขอดูคักๆแหน่รถ600,000กว่านี่ <laughs> โอ้โห รถราคา600,000กว่านะคะ โอ้โห
โอ้
อ้าว
คึกคักขึ้นมาทันทีเลย
เป็นตะมวนเนาะ
เนาะ ไปเป็นขบวนเลย อืม
ผมมีแล้วครับบิ๊กไบค์น่ะ
พร้อมเรียง
อืม อืม
เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมาก
ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคโอเค
เดินทางต่อแล้วนะฮะ
อืม กลับใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยรีบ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 
ใจเลย
โอ้โห เสียงนะคะ เสียงแต่ละคันนะคะ โอ้โห เสียงรถแต่ละคันนี่ โอ้โห อ่ะ เรามาดูคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ โอ้คันนี้เสียงไม่ดังเนาะ
เสียงนุ่มเนาะ
เนาะเสียงนุ่มคันเมื่อกี้นี่
สวยงามนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
บางคันก็เสียงดังบางคันก็เสียงนุ่มเนาะ
ครับ
อ๋อ
กดดันแล้วเนาะขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า จ้าโชคดีนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ